นอนายช่างครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาแก้ไขหลังคาแบบ รั่วแบบง่ายๆครับ โดยใช้ ตัวเนี่ยยางมะตอย กันรั่วซึม เดี๋ยวมาดูการใช้กันครับ เขย่านะครับขั้นแรก แบบง่ายๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวจานหมุนจะจัดการให้ การฉีดครับ จะเป็นยังไงครับ เฮ้ย อย่างนี้ครับ ก็จะเป็นดำๆออกมา ตามร่องครับ เราไม่ต้องไปแช่เยอะดิ สูดมาก่อน นี่ครับแก้ปัญหา เดี๋ยวไปต้องรื้อหลังคาเลยครับง่ายๆ นี่ครับ คุณลองฉีดตรงขาวๆดิ ลองฉีดไปพื้นที่ขาวๆเนี่ย นี่ครับ อีกหน่อยดิโอ้โห ยาวหน่อย เออให้เขาเห็นนะเตี๋ยวโอ้โห พอแล้วเดี๋ยวค่อยซ้ำ
นี่เรื่อง มันต้องซ้ำไว้นะ
หันหน้ามางี้ดิ
ดูลึกรวมเยอะ
นี่อาจารย์หมุนจัดการให้ครับ เป็นพื้นที่ครับนี่ แก้แบบง่ายๆนะครับ พอมันรั่วครับ น้ำตกแรงมันจะรั่ว หมดแล้วมั้งนะ ไม่หมดงวยยังวะ อันนั้นไม่ขึ้นมาแล้วมันสูง
นี่นี่ล่างไงเนาะ
อืม อะไรตรงบนนี้ นี่นี่มาฉีดอย่างนี้เลยนี่นี่ เดี๋ยวมาฉีดรอยแตกเลยเห็นไหมครับเนี่ย แตกแล้ว ฉีดปิดเลย
แรปแรป
เท้าจะสั่นนะครับผมอยู่บนหลังคาสูง เดี๋ยวฉีดให้ครับ กระป๋องละเก้าสิบห้าบาทนั่นเนี่ย นี่เป็นอันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกันนะครับแต่ว่า รีวิวใช้ดูมันใช้พอได้ครับต้อง แก้ปัญหาง่ายๆไม่ต้องรื้อ ต้องเปลี่ยนหลังคา ง่ายๆเลยครับเพราะมันรั่วแรงครับตอนฝนตก
นี่ใครเอาอะไรมาพูดอ่ะ
ฮะ
อะไรมาพ่นเหรอมัน
ไม่ตอนนั้นไงตอน ที่เขามาซ่อมฝ้าไงเขาก็เอา พี ยู โฟมมาฉีด
โอ้ย ทางผู้รับเหมาอะนะ
ใช่
หมดแล้วไม่อยู่เหรอ
มันอยู่พักนึงเนี่ยมันก็รั่วเนี่ย
เอาแผ่นดำมาติดดีกว่าวะ
ฮะ
แผ่นดำมาติดดีกว่า
ว่าจะรั่วตรงนี้ได้นะ
อืมไม่อยู่เนี่ย
อาจารย์เหมือนจะให้
ห่างจังนะ